ไหมไทยหัวใจศิลป์ท้าชนเดือดกกต.ปมฟันพิธาลั่นอุบาทสุดๆไหมไทยหัวใจศิลป์เดือดจากกรณีวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ที่ประชุมกกต.วันนี้มีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 3 ประกอบมาตรา 101 6 หรือไม่จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัท ITV จำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้น ล่าสุดเดือดเข้าแล้วกับไหมไทยหัวใจศิลป์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุ กบตะเจอกูแน่แล้วจะให้พวกกูเลือกตั้งทำไมวะอุบาทถ้ามีม็อบหนึ่งในนั้นจะมีผมอยู่ด้วย มันตลกตรงไหนรู้ไหมมาดำเนินคดีเรื่องพิธาถือหุ้นว่าขาดคุณสมบัติสส แต่คือก็ปล่อยให้เขาเป็นสสมา4 ปีแล้วอุบาทจริงอุบาทสุดงืดสมองซุมกกน.